สวัสดีครับท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่อง วัตถุมงคลไม่มีในโลก นะครับ ทำไมถึงกล้ากล่าวอย่างนั้น ผมก็จะอ้างคำสอนของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดา เป็นพระศาสดาเอกของโลกนะครับ ว่า มงคลสูตร38ประการนะครับ ผมคงไม่ต้องท่องมงคลสูตร38ประการขอให้ทุกท่านลองไป ท่องหรือว่าลองไปอ่านดูมงคลสูตร38ประการมีอะไรบ้าง มงคลสูตร38ประการ ไม่มีกล่าวถึงมงคลที่เป็นวัตถุ ที่เป็นการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ว่าเป็นมงคลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมงคลสูตรก็จะกล่าวถึง การประพฤติธรรม ที่ดีทั้งนั้นการประพฤติปฏิบัติการรักษาศีลการให้ทานเหล่านั้น แต่ไม่ใช่ทานรูปปั้น รูปอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้ เขาใช้คำว่าวัตถุมงคลใช่ไหมครับ ด้วยข้อนี้แล้ว หมดวัตถุมงคล ในมงคลสูตร38ประการไม่มีวัตถุมงคล ดังนั้น วัตถุมงคลจึงไม่มีในโลก เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้ว ในมงคล สูตร38ประการใน38ประการไม่มีวัตถุมงคล ดังนั้น เมื่อคำตรัสพระองค์เป็นอย่างนี้ วัตถุมงคลจึงไม่มีในโลกนะครับ และเราลองพิจารณาไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปลุกเสก การปลุกเสก มีอยู่นะครับ พระองค์ตรัสไว้อยู่ว่าเป็นเดรัจฉานวิชานะครับ อริยสาวก หรือว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นะครับพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีอรหัตผล ท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชา นั่นก็คือพวกปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรต่างๆปลุกเสกทำน้ำมนต์อะไรต่างๆนะครับเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาก็วิชาทางโลกทั้งหลายนั่นนะครับ แต่จริงๆก็ มันมีเยอะนะเดรัจฉานวิชาแต่ ในนั้น การปลุกเสก การทำน้ำมนต์ การทำตะกรุดการทำอะไรเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆก็เป็นเดรัจฉานวิชา ดังนั้นผมจึงกล้ากล่าวว่าวัตถุมงคลไม่มีในโลกนะครับ วัตถุที่เราเข้าใจกันว่าเป็นวัตถุมงคลอันนั้น เป็นวัตถุ ที่จะพาเราลงอบายภูมิมากกว่าครับ อย่าลืมว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่ เราเข้าใจกันไปเองว่าเป็นวัตถุมงคล แล้วก็มีคนบิดเบือนคำสอนมานานนัก หลาย ร้อยปีนับเป็นพันปีแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุมงคล แต่จริงๆแล้ววัตถุมงคลไม่มีในโลกนี้ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่ามีวัตถุมงคล พระพุทธเจ้าตรัสมงคล38ประการ พระพุทธเจ้าตรัส ให้ทานด้วย รูปปั้นไม่มีอานิสงส์ พระพุทธเจ้าตรัส เรื่องของ การปลุกเสกเครื่องรางของขลังเป็นเดรัจฉานวิชา อริยสาวกไม่ยุ่งเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชา ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีนะครับ ในเรื่องนี้ หวังว่าจะได้รับประโยชน์และความสุข ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ